การเชื่อมต่อเครือข่าย การเชื่อมต่อเครือข่ายทางกายภาพ การเชื่อมต่อทางกายภาพแบ่งเป็นสองลักษณะดังนี้ 1. การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด 2. การเชื่อมต่อแบบหลายจุด การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด เป็นการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารเพียงสองเครื่อง โดยใช้สื่อกลางหรือช่องทางในการสื่อสารช่องทางเดียว เป็นการจองสายในการส่งข้อมูลระหว่างกัน โดยไม่มีการใช้งานสื่อกลางนั้นร่วมกันกับอุปกรณ์ชิ้นอื่น ในการเชื่อมต่อลักษณะนี้เป็นการเชื่อมต่อที่ทำให้สิ้นเปลืองช่องทางในการสื่อสาร การเชื่อมต่อแบบหลายจุด การเชื่อมต่อแบบหลายจุด เป็นการใช้ช่องทางการสื่อสารเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการเชื่อมต่อลักษณะนี้จะใช้ช่องทางในการสื่อสารช่องทางหนึ่งเชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารหลาย ๆ ชิ้น โดยมีจุดเชื่อมแยกออกมาจากสายหลัก เช่น เครือข่ายแบบบัส เครือข่ายแบบวงแหวน เครือข่ายแบบดาว เครือข่ายแบบบัส เครือข่ายแบบบัส เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่าง ๆ ด้วยสายเคเบิลยาวต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ โดยจะมีคอนเนคเตอร์เป็นตัวเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เข้ากับสายเคเบิล เครือข่ายแบบวงแหวน เครือข่ายแบบวงแหวน เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยสายเคเบิลในลักษณะวงแหวน ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นศูนย์กลาง เครือข่ายแบบดาว เครือข่ายแบบดาว เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับอุปกรณ์ที่เป็นจุดศูนย์กลางของเครือข่าย